วิใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้ ใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้น้องเจ ซองวอนดีมาก อ้าว เชิด เชิดโอ้โห หล่อไม่สนใจเพลงแล้วนะ เพลงไม่รู้เรียกไงแต่คือทุกคนหล่อมาก เจ๊เสื้อน้ำเงินหล่อมาก 안녕 친구들 nusyeon นะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาทำ reaction กันนั่นเองยี่มาช้ามาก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 คือ Enhypen comeback แล้วแต่ว่าฉันก็คือยังบ่ได้ react เลยนะทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้ดู MV ด้วยนะ เพราะว่าฉันกำลังหาช่วงเวลาที่ฉันแบบสามารถจะทำ react ได้อะไรอย่างนี้นะทุกคนก็เลยแบบว่าเก็บมานะแล้วก็มา react ในวิดีโอนี้นั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า Blessed Cursed นะฮะเป็นชื่อเพลงว่า Blessed Cursed Blessed Cursed นะทุกคนก็เดี๋ยวมาฟังกันเลย แต่ MV มีความเป็นสตูดิโอเนอะไม่เหมือนแบบ MV ก่อนๆแม่เดี๋ยวมาดูกัน เออ เขาดาวเหรอทูอ๋อเขาดาว มีความเขาดาว อุ้ย หุยหล่อมากอู้ หุยหุยหุยใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้ ใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้น้องเจ หล่อมาก อุ้ยจองวอนหล่อมาก นิกกี้ โอ้ วิวิวิ เขาทำผมแบบ ช็อตๆอ่ะ หลายคนเลยใช่ไหม เจ๊ก เออ ฮีซึงฮีซึง ผมชมพูเวอร์ สลับกันกับ น้องซอนูหรือเปล่า ไม่ได้ เจ๊ใส่ชุดนี้ไม่ได้ลูกเจ๊ชุดเอาแล้วโอ้ ลูกฉัน ซองวอนดีมากโอ้ยซองวอนดีอ่ะอ้าว เชิดเชิดโอ้โห หล่อ อีสอดรอ ต้องด่า ไม่สนใจเพลงแล้วนะ เพลงไม่รู้เรียกไงแต่คือทุกคนหล่อมาก อุ้ย MV นี้เจหล่อมากเลยอ่ะ เราขอไปพูดถึงซองฮุนแล้วกันเนาะเพราะซองฮุนก็หล่ออุ้ยหล่อ เจเมื่อกี้หล่อมาก เจเสื้อน้ำเงินหล่อมาก เจเสื้อน้ำเงินหล่อมาก Oh my god เออ โอ้ เอ็นดูดอกอ่ะ เออ เป็นเพลงดีจัง โอ้ยน่ารักโอ้ยน้องก็ดูลูก เพลงดีอะเนี่ย อุ้ย น้องเจ น้องเจ น้องเจหล่อมาก น้องเจหล่อมาก น้องเจน้องเจหล่อมากน้องเจจงจงเจจงเจอจงหล่อมาก ตายดีกว่า อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบค่ะอย่าเพิ่งจบเพลงค่ะ ไม่ได้ค่ะ เฮ้ย บ้าแล้วบ้าจริงเพลงนี้ดีจังเลยทำผมดีมากโอ้ยเพลงนี้แบบทุกคนทรงผมดีมากแต่รู้สึกเพลงนี้เจคือแบบป๊อปขึ้นมาเลยอะอุ้ย ดีมากเจดีมากแล้วจองวอนโคตรหล่อภาพเจมันติดตามากอะทุกคนเจคือหล่อทุกลุคเลยค่ะ ดีมากดีทุกคนเลยน้องซอนนูท่อนร้องเยอะอะท่อนร้องแบบต่อเนื่องยาวๆอะเออดีซองฮุนนี่ขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าเขาดีอยู่แล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ซองฮุนไม่มีอะไรจะพูดแล้วซองฮุนคือขึ้นหิ้งไปเลยเอาไว้ที่หิ้งแล้วก็ติดป้ายกำกับไว้ว่าหล่อเออไม่ต้องอธิบายอะไรใดๆแล้วคือมันคำเดียวมันจบแล้วอะเออมันแบบรู้เรื่องแต่เพลงเนี้ยแอบเสียใจที่แบบว่าเออแต่อาจจะเพราะว่าเรื่องสถานการณ์โควิดหรือเปล่าก็เลยอาจจะไปออกนอกสถานที่ไม่ได้นี้มันดูมีความอยู่สตูดิโอมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะทุกคนมันดูแบบมันอึดอัดนิดนึงนึกออกปะเออ แต่มีหลายลุคให้ได้ดูแต่ชอบลุคเสื้อสีน้ำเงินมากดีอ่ะเพลงดีมากอุ้ยทับใจอ่ะทุกคนโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้กับการ reaction เพลงใหม่ของ Enhypen นะฮะ Blessed Curse นะฮะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้เนี่ยทุกคนฝากน้องๆ Enhypen กันด้วยเขาดีนะจ๊ะอันนี้ยอดวิวเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย15 ล้าน ฉันไม่ได้แบบมา reaction ต้อง1สัปดาห์ดีมากจริงๆทุกคนฝากกันด้วยนะฮะกับวง Enhypen คลิปวิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย อุ้ยใส่เสื้อสีแดงเหมือนกับ Enhypen ในตอนแบบท้ายเพลงเลยอ่ะ เนื้อคู่หรือเปล่าเฮ้ยเพอเจอร์